ครับเดี๋ยวมาดูกัน หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ถอดซิงค์มาล้างนะครับ สวัสดีครับ EP 3 นี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ บอร์ดก็ไม่อ่านซิม หรือว่า No SIM สัญญาณรูปสัญญาณไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอ่านซิมการ์ดได้นะครับ ปกติ Wi-Fi ได้ปกตินะครับ แต่ก็เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า EP 3 นี้ไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน กดไลค์กดแชร์ ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ